เอาเลยครับอุ้ย โอ้ สวรรค์ยูไนเต็ดลุ้นนะครับลูกนี้ผ่านเขาไปได้ยังไงโอ้โห
ให้จะโดนเตะก็ได้เอิ้นให้โดนเตะก็ได้
เบอร์21นะครับ
เส้น ถอยหลัง คือหลังได้อยู่มั้ง
เอาละครับตอนนี้ยาวเมียยูไนเต็ดครับ มาครับนี่ครับโอ้
อะไร
เบอร์7ครับของสวรรค์ยูไนเต็ดสวรรค์บี้อยู่ครับ เมียไปแล้วครับเมีย23มองยาว นี่ หลุดได้ครับตรงนี้เข้ามือครับดึงมานิดหนึ่ง ตอนนี้สภาพร่างกายของเมียนี่ก็ บาดเจ็บไป แล้ว2ตัวครับเดี๋ยวพักผ่อนเดี๋ยวลงมาใหม่นะครับ สุดยอดมากนะลูก ยาวมาที่เบอร์7เบอร์7สวรรค์
มานี่มา
ไปเต้นมา ไปครับเมีย ไปยาวติดครับเอาครับไปแล้วครับโอ้ยลูกนี้ไปครับเอาเลยโอ้ ไม่เป็นใจครับนิดเดียวครับ คู่นี้จะมีจุดโทษอีกหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นกันครับ
12มาเติ้ลมาเลยเติ้ล
ไปครับเมีย ต้องมาลูกแรกก่อนนะครับ
เติ้ลเติมไปเติ้ล
ไปไผ่ลุยมาครับเบอร์34ยิง ยังเบาอยู่นะครับ
นิต้าพาไปอีกได้
เอาละครับตอนนี้ สวรรค์ยูไนเต็ด ขึ้นนำอยู่นะครับ เอาหลุดแล้วครับผมเบอร์28 28มองหาเพื่อนจ่ายมาที่27 27ไม่ถึง27เบอร์7เบอร์7ซัดไอ้ยังไม่เข้า เป็นที เป็นทีของเมียครับ เป็นทียังไม่ให้เปิดครับ27นะครับตามบล็อกไว้ได้ครับ
มา
ยังไม่ให้ได้เปิดบอลนะครับ
เป็นไงบ้างข้างหลัง
ไตเติ้ล จ่ายใสๆครับผม27เตะอัดนะครับบีบเอาแล้วครับ
เล่นมา
ยาวไตเติ้ลมา โอเคครับโอ้ เรียบร้อยครับนิดเดียวครับผม โอเคดูแลครับ ยาวไปไผ่ เบอร์28สวรรค์ยูไนเต็ดมาแล้วครับสวรรค์ยูไนเต็ดสวรรค์ยูไนเต็ดล็อกซ้ายขวา มองเห็นเพื่อน27มาเบอร์7เอาไงต่อเติมไม่เติมเบอร์7เติมครับ เบอร์7กับ17
นี่มานี่มา
บอล ยังอยู่ครับยาวออกไปแล้ว
บ่ได้บ่ได้รุดรุด นี่ ไม่รอสิลูกมั่นใจหน่อยลูกมั่นใจหน่อย เรียกตัวเองกลับคืนมาดิ มาเลยไปเลย
ไปแล้วครับเอาแล้วครับ
พาไปนั่นแหละ
โอ้ โห ใจเย็นลูกใจเย็นสภาพสนามมัน
อย่าแถมอย่าแถม
อันตรายนะครับอันตรายอันตรายอันตราย
เอามาเลย เดินมาเดินมา
ใจเย็นนะครับใจเย็นสภาพสนามด้วยนะครับเวลาเข้ามัน
เดินบอลไปเลยเดินบอลไปเลย
อันตรายลูกเอาขอโทษการดูแลกันครับ
หน้าประตูเลยเข้าหาประตูเขาเข้าหาประตูเขา หาที่วางบอลดีๆต้นหาที่วางบอลดีๆ
ไตเติ้ล รับหน้าที่รับผิดชอบ ลูกนี้จะมาหรือไม่มา
เข้ากรอบไว้เข้ากรอบไว้
อ๋อ โอ้ จ๋าครับ
เติ้ลเอา
เอาเลยครับมาแล้วครับไตเติ้ลเอาครับ
ไอ้เติ้ล เติ้ลช่วยเติ้ลช่วย
ประตูมันเข่าตาไหมครับอาจารย์ ขอสีไว้
ดักเอา
ยาว เอาเลยครับ ลูกเติ้ลครับ21 21ให้เพื่อนเบอร์28
นี่ไม่เล่นก่อนนี่ชอบปล่อย
23เมียครับ23ของเมียครับ23ของเมียเลยเสร็จสวรรค์สวรรค์
ไอ้ที่บอล เล่นมาเล่นมาที่บอลมา
ไปครับ ไป
ตรงนี้จังหวะแรกเดี๋ยวลูกเล่นจังหวะแรกไม่ต้องปล่อยบอลนี่ไม่ต้องปล่อยนี่จริงเล่นก่อนสิลูก เล่นก่อนเลยสปีด
คุณซื้อเล่นหลังได้ไหมลูก อะไรหมด
ได้อยู่ลูกเดียวลูกมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยลูกเดียวเองเดี๋ยวได้
เวลาเหลือเยอะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ พยายามพาเข้าไปบอล
ไม่ไหวครับสวรรค์ยูไนเต็ดครับ
เกมเราต้นเกมเราต้นเกมเราลูกเกมเรา เดี๋ยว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  เรียกหลายคน เดี๋ยวรอเลย
ขึ้นมา
ไตเติ้ลครับอยู่ที่ไตเติ้ลไตเติ้ลเหมาครับลูกนี้
เลย
เฮ้ย จ่ายไปที่เบอร์ ของเมียครับ10 36จ่ายไปยังโดนตัดออกมา
นี่
17 17เนี่ย17เนี่ยสวรรค์โยน ครึ่งแรกนะครับ
ดันเดินน้ำมา